ครับสวัสดีครับ ตอนเย็นนะครับวันพุธที่ 27 สิงหาคมปี 2568 ครับ ก็ขณะนี้เวลา 18:14 น. 39 วินาทีนะครับก็ตอนนี้ครับก็คือผมก็ เตรียม ตุ่มตัวทำงานนะครับวันนี้ก็เป็น กาแฟอเมซอนนะครับเพิ่มช็อตนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เช่นเคยครับผมก็จะเก็บ ลูกเร็วกว่าปกติหน่อยครับ แล้วก็เขาก็จะไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องเอาเข้าบ้านแล้วก็ ไปเล่นกับแม่กับยายแทนนะครับ ก็ นะครับเสียงเพื่อนๆเขาจะเจี้ยวจ้าวเลยครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูนี่กันนิดนึงครับผมก็คือ ก็ผมก็เช็คปริมาณงาน ในระบบสารบัญและก็ปริมาณงานคดีที่ต้องทำในช่วงเวลานี้นะครับก็คือ 27 สิงหาคม 2568 ครับผม ก็ขณะนี้เราเห็นได้ว่าเอกสารในระบบสารบัญที่ผมยังไม่ได้รับนะครับก็คือมันจะดีดกลับไปอยู่ที่ 73 นะครับแค่ไม่กี่วันนะครับดีดกลับไปที่ 73 นะครับก็คงจะร้อยในอีกไม่ช้าไม่นานครับ แล้วก็มีเรื่องที่ผมจะต้องผ่านงานและดูงานให้น้องๆในแผนกเนี่ย11 เรื่องอันนี้เดี๋ยวผมต้องทำเลยนะครับ ก็คือถ้าผมไม่ทำเนี่ยงานน้องๆในแผนกก็จะไม่เดินเหมือนกันนะครับอันนี้เราต้องเคลียร์ ทุกวันแล้วก็ทำเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผนงานจากโปรแกรมช่วยเตือนงานนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่างานด่วนผมเนี่ยก็คือตอนนี้ผมยังค้างอยู่ที่3งานซึ่งผมมองว่าเป็นงานด่วนที่ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ แผนก็คือเดี๋ยวไล่ทำนะครับไล่ทำงานด่วนเนี่ยไอ้2ตัวข้างล่างก่อนครับ ก็ซึ่งจะเป็น2ตัวที่เป็นงานสอบสวนนะครับ ส่วนงานข้างบนเนี่ยเป็นงานซ้อมพยานหรือเตรียมคำเบิกความนะครับ ในคดี แพ่งที่ท่านอัยการฟ้องไว้นะครับอันเนี้ย เดี๋ยว คือมันถ้าเกิดว่าผมไปทำงานนี้ก่อนนะครับไอ้2งานเนี้ยไม่ได้ทำแน่นอนเพราะว่า เจ้างานบนสุดเนี่ยครับใช้เวลานานแล้วก็มีการนัดประชุมแล้วก็นัดทำคำเบิกความเนี่ยอยู่2วันในอาทิตย์ต้นเดือนกันยายนนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะรอไปทำในที่ประชุมเลยเนี่ยมันไม่สำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะทำต้นล่างไปแล้วไปเสนอในที่ประชุม ว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาแนวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องจัดการเจ้าสองเร่งด่วนนี้ก่อนนะครับผม ก็ แล้วเดี๋ยว พฤหัสกับศุกร์นี้2เร่งด่วนนี้ต้องเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยตะแล้วก็จัดการกับงานเร่งด่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ ก็สำหรับงานเร่งด่วนที่อยู่ด้านบนนะครับก็ วันนี้ น้องนิติกรใหม่ก็โทรมาผมก็ พอดีรับสายไม่ทันนะครับ ก็อยากฝากบอกเป็นข้อความว่าใจเย็นๆน้องเอ้ยใจเย็นนะ ก็คือพี่กำลังเร่งเพื่อจะไปช่วยอยู่นะครับก็คือทราบว่างาน เร่งด่วนเรื่องที่1เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างยาก แล้วก็น้องก็ไม่เคยทำนะครับพี่พยายามเร่งเต็มกำลังนะครับเพื่อจะไปช่วยน้องอยู่นะครับใจเย็นเนาะครับผมประมาณนี้ครับ ครับวันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 ครับเวลา 19:18 น.ครับตอนนี้ครับผมก็ ทำงานมาได้นิดเดียวนะครับได้รับสัญญาณแจ้งเตือนว่าได้รับสัญญาณแจ้งเตือนจากกระเพาะอาหารว่าหิวนะครับ แล้วเขาต้องการจะกินข้าวนะครับ ก็ ต้องบอกว่า เห็นแก่กินจริงๆครับก็คือยังทำงานได้นิดเดียวครับก็คือเรียกร้องอาหารครับ ผมก็พยายามฝืนว่าให้ทำงานให้เสร็จสักชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนครับก็คือไม่ยอมนะครับก็ตอนนี้ ก็ฝืนต่อไปผมก็มันก็หิวครับเดี๋ยวผมสั่งไลน์แมนครับ ก็เดี๋ยวคงต้องสั่งไลน์แมนแล้วครับ ก็ มันดึกแล้วครับผมก็อาบน้ำแล้วด้วยก็ไม่อยากขับรถออกไปซื้อครับ ครับก็ พอดีไลน์แมนมาส่งครับเดี๋ยวผมต้องออกไป ครับแป๊บนึงนะครับ ออกไม่ได้ ส่งด้านบนเลยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ส่งตรงนี้เลยครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ ผมก็สั่งมา2กล่องเลยนะครับก็ เพราะว่าเชื่อเลยครับเดี๋ยวตอนตี 3หิวอีก อ่ะ อันนี้กระเพาะอาหารฟังนะเนี่ยฉันสั่งมา2กล่อง นะเนี่ยวางตรงนี้กล่องนึงนะ แล้วตั้งใจทำงานนะอย่ากวนนะครับ ก็เอาใจลำบากเนี่ยนะครับทั้ง กระเพาะอาหารทั้งสมอง บางทีก็มีอารมณ์ทำงานไม่ได้บ้างไอ้3ส่วนที่ประกอบกัน ก็ในส่วนของร่างกายเขาไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือเขา ก็คือขอแค่ ได้นอนพักผ่อนบ้างแล้วก็ได้กินข้าวอิ่มมีกาแฟ ในส่วนของสมองนี่ เขาต้องการคาเฟอีนแล้วก็ ต้องการสมองภาวะที่มีสมาธิ ครับในส่วนของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยวันนั้นวันทั้งวันเนี่ยผมจะต้องไม่ไปทะเลาะกับใครนะฮะถ้าทะเลาะกับภรรยาที่บ้านก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็3ส่วนนี้ครับถ้า3ส่วนนี้สมบูรณ์ผมก็ทำงานไปถึงตี 3ได้สบายๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ 27 สิงหาคม ปี 2568 ครับขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 4 นาทีนะครับ ก็ <coughs> ข้าวก็มาส่งแล้วครับ เพราะว่าผมก็ เคลียร์พื้นที่กินข้าวนะครับ ก็ เขาแนะนำ กะเพราที่อร่อยที่สุดที่ตอนนี้ ผมให้คะแนนก็คือในย่านนี้ครับ ก็คือ กะเพราที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับ จากไลน์แมนเนี่ยเป็นกะเพราของร้านนันท์ผัดกระเพรานะครับ ใครที่อยู่ที่โซนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ย ก็ ผมแนะนำนะครับ ก็คือถ้าจะกินกะเพราอร่อยเนี่ยก็ ร้านนันท์ผัดกระเพรานะครับ ก็กลายเป็นร้านที่ผมคิดว่าเป็นกะเพราที่อร่อยที่สุดสำหรับผมไปแล้วนะครับ เดิมทีเนี่ยผมก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนายผักกาดอยู่ตรงเลียบคลองชน ตรงทางไปวัดศรีสะทองนะครับ ทีนี้แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยผมไป แล้วปรากฏว่าเขาปิดครับ ก็คือปิดตลอดเลยครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับ จนกระทั่งมาเจอร้านนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็น สรุปว่านี่คือกะเพราที่อร่อยที่สุดในย่านนครชัยศรีสำหรับผมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ก็คือแชร์ออกไปเนี่ยจะทำให้ผมสั่งไลน์แมนแล้วช้าลงหรือว่าของหมดแล้วผมอดกิน ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ก็คือความจริงก็คือความจริงตรงที่ว่าผมชอบมันนะครับ ก็นันท์ผัดกระเพราครับผม ครับวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2568 ครับ ขณะนี้เวลา มาตรฐานประเทศไทยโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือครับ 22:07:59 ครับ ครับก็ ผมก็นั่งปฏิบัติงานอยู่ครับ แล้วก็ ขณะนี้นะครับก็พบว่าเคลื่อนที่ไปเร็วมากครับ คาดหมายว่านะครับ ผมก็คาดหมายว่าก็ น่าจะ เรื่องงานด่วนนะครับ เรื่องงานด่วนในชั้นสอบสวนที่ต้องเร่งนะครับ ก็คือคาดหมายว่าก็คือคืนนี้ยังไงก็จบครับ เพราะว่ามัน ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็กำลังคิดอยู่ครับว่า เสร็จแล้วเนี่ย จะมีเวลาเพียงพอที่จะ ขยับต่อไปงาน สอบสวนที่ถือว่าไม่เร่งด่วนนะครับ งานพวกเร่งมติหรือว่าที่ไม่เร่งด่วน แต่ว่าอยู่ลึกก็คืออยู่ในตารางบนสุดนานสุดเนี่ย จะสามารถขยับขึ้นไปได้ไหมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวันที่ เป็นค่ำคืนที่ประสบความสำเร็จพอสมควรครับคืนนี้ก็คือราบรื่นการทำงานก็ไหลลื่นดีนะครับ ก็เป็นไปตามที่คาดหมายหรือตั้งใจไว้เกือบทั้งหมดครับ ก็พอหลังจากได้กินข้าวเนี่ยก็คือทั้งสมองร่างกายและก็ทางภาวะทางอารมณ์ครับ ก็ สนับสนุนกันทำให้ทำงานเนี่ยก็คืออ่านบันทึกเนี่ยอ่านครั้งเดียวรู้เรื่องครับ ก็ตามนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าคืนนี้ น่าจะได้งานได้การเยอะแล้วก็พรุ่งนี้เราไปต่องานในส่วนที่ค้างอยู่แล้วก็งานประจำของแต่ละวันเนี่ย ก็น่าจะโอเคครับ ครับวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2568 ครับขณะนี้เวลา 23:23:14 น.นะครับ ผมก็ เร่งทำงานเต็มที่นะครับก็พยายามจะไม่เข้าห้องน้ำนะครับ แต่ว่าพอดีว่าก็คอมฟอร์ต100เต็มนะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องเอา ไปเททิ้งแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยผมลืมเมื่อเช้าเนี่ยผมลืมเทนะครับก็เลยเต็มนะครับ ก็ขณะนี้นะครับก็คือ ก็ ทำงาน คืบหน้าไปได้เยอะครับก็ผมก็เข้าใจว่าน่าจะ เป็นค่ำคืนที่ดีเลยนะครับเพราะว่า งานก็เนี่ยก็คืบหน้าไปอย่างน้อยงาน เร่งด่วน2งาน ที่พูดไว้เมื่อตอน 6 โมงเย็นนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ แล้วก็เผลอๆอาจจะได้งานอื่นแถมมาอีกนะครับ ก็ขณะนี้ก็ยังผมก็ยังมีเวลาในการทำงานเนี่ยอยู่เกือบ3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงกว่านะครับก็ยังได้อีกเยอะครับผม ครับข้ามมาเป็นวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม 2568 แล้วนะครับ เวลา 1:39 น.นะครับ ก็เป็นคืนที่ดีครับผม ก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วนะครับ วันนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างดูเป็นใจไปหมดนะครับ ประกอบกับเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องไม่ได้ซับซ้อน อะไรเท่ากับ คืนก่อนหน้านี้นะครับที่ชวนปวดหัวนะครับ ก็ตอนนี้ครับก็คือเรื่องด่วนนะครับที่แพลนไว้2เรื่องครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมกำลัง เข้าไปสู่แดนของเรื่องที่ไม่ด่วนแต่ว่าก็จะเลือกเอาเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากมติกรข.ครั้งที่7ในเดือนกรกฎาคมก่อนนะครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับก็คือ ตอนนี้ก็กาแฟก็ละลายหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะเบรกสัก 5 นาทีครับ เพื่อไปล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วก็ค่อยมาทำงานต่อครับ ก็วันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม 2568 ครับผม ก็ขณะนี้เวลา 3 นาฬิกาพอดีนะครับ ก็ผมก็ เก็บ งานนะครับ แล้วก็ เก็บ กระดาษนะครับ ที่ปริ้นออกมาแล้วแล้วก็อ่านแล้วก็ฉีกนะครับ แล้วก็ กำลังกินข้าวที่ สั่งไลน์แมนเมื่อตอนค่ำครับผม ก็เป็นไปตามคาดครับ ก็วันนี้ก็คือเป็นวันที่ดีพอสมควรครับ ก็คือสามารถทำงานไปได้ลุล่วงตามเป้าหมายครับ ก็จริงๆอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกคืน ก็คือต่อให้มันอดหลับอดนอนยังไง หรือว่ายังไงมันก็ถ้างานมันเสร็จนะครับ มันก็ มีกำลังใจทำงานนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ ครับวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม 3:14 น.นะครับ ก็ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ยังไม่อิ่มนะครับ ก็เห็นในตู้เย็นก็คือ มี โดนัทนะครับพอดี น้องที่ทำงานซื้อมาฝากลูกสาว ลูกสาวยังไม่ได้กิน เดี๋ยวผม จะขอกินสักชิ้นครับ เดี๋ยวผมต้องเลือกกินชิ้นที่คิดว่าลูกสาวไม่กินครับ ก็ขอบคุณน้องที่ทำงานครับที่ ซื้อโดนัทมาฝากนะครับเขาซื้อมาฝากเมื่อวาน ครับ ครับ 28 สิงหาคม 2568 ครับผมขณะนี้เวลา 3:40 น.นะครับ ผมก็ เก็บของเรียบร้อยนะครับ เก็บปรินเตอร์ เก็บสำนวน เก็บของเตรียมตัวเข้านอนนะครับ ก็ ครับก่อนนอนเราก็จะมาสรุปผลการทำงานของวันนี้นะครับ ก็ตาม โปรแกรม ช่วยจำผมนะครับ ก็คือ ก็วันนี้ครับค่ำคืนนี้ จนถึงใกล้สว่างของวันนี้นะครับ ก็ผมก็ ทำงานแล้วก็ ปิดไปได้ทั้งหมด 5 งานครับ ก็ จะมาสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือส่วนที่เราจะบันทึกว่าเราทำแล้วนะครับ ซึ่งส่วนนี้นั้น ก็เป็นส่วนที่ผมมีความสุขครับ ก็คือ ที่ได้พิมพ์ลงไปว่า ทำ แล้วนะครับ ภาษาอังกฤษ ทำ แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ ใช่ครับอันนี้ อ๋อผมกรอกผิดช่องนะครับไม่ใช่ครับผิดครับผิด ก็ มันคืออีกช่องนะครับ ช่องที่เป็นงานรีบเด้งสองงานนะครับตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ วันที่ทำเสร็จก็คือตอนนี้ก็28ครับ <coughs> ก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วครับเพราะว่าง่วงแล้วครับตอนนี้อ่ะ แต่ก็ยังอยากได้ยินเสียงแป้น พิมพ์ที่ทำงานสำเร็จนี่ครับ ครับก็ปิดตรงนี้ได้อีก3งานครับผมกลายเป็น5งานครับ เป็นการเคาะแป้มที่ไม่มีก็คือไม่มีพลังเลยครับวันนี้ ครับไม่เหมือนเมื่อคืนครับ ครับก็เรียบร้อยครับเราบันทึกเรียบร้อยครับผม ก็ขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่น ไปทำงานนี่ครับ ก็ 3:45 น.ครับเวลานอนน่าจะได้นอนสักประมาณตี 4ครับขอบคุณครับผม